สวัสดีครับผมสายที่มิสิคครับ ใครอยากได้กีตาร์ไซส์กลางๆเอาไว้เล่นนะครับผมสวยๆก็ตัวนี้ก็ถือว่าอีกตัวหนึ่งสวยมากเลยนะครับผมตัวนี้ไซส์น่าจะประมาณสามสิบเก้านะครับประมาณสาม สามสิบเก้านิ้วนะครับโอเคเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตใช้คาโป้ก่อน <laughs> เสียงดีนะใช้ได้เลย โอ้แจ๋วน้องๆหนูๆตัวเล็กๆหรือใครที่ตัวเล็กๆอยากได้ ไซส์กลางๆเอาไว้เล่นก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับผม Sepia นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง Sepia Crue อ่า FG สิบ บี แอล เอส นะครับผมใช้ได้เลย คอเล็กด้วยนะตัวนี้คอเล็ก touching ต่ำผมชอบสีมันมากเลยสีมันสวยมากเลยนะครับผมเป็นมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้สวยคำว่ามือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นมันก็ไม่ได้แปลว่า made in Japan ไปหมดไม่ใช่นะครับผมมันก็มีเกาหลีญี่ปุ่นไชน่ามันก็ปะปนกันมาอินโดอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้ผลิตที่จีน สวยมากนะครับผมใครอยากได้แบบภาคไฟฟ้าอยากให้ติดฝังพวกไฟฟ้าก็บวกเพิ่มอีกแค่สามร้อยบาทนะครับผมบวกเพิ่มแค่สามร้อยพอนะครับเฉพาะแค่กีตาร์ที่ร้านนะแล้วก็บวกเพิ่มอีกแค่สามร้อยทางร้านติดตั้งให้เรียบร้อยหมดเลยตัวนี้สภาพดีเลยมือสองสภาพสวยเลยนะครับนี่อุ้ยสีสวยตัวนี้สวยมากเลย อ่าซื้อให้ลูกชายลูกสาวเริ่มหัดเล่นเนี่ยตัวนี้ก็ได้เต็มที่จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปนะครับผมอ่าสภาพดีไม่มีแตกหักอะไรเลย โอเค สวยสวยตัวนี้สวยจริงสวยมากนะครับผมใช้งานได้ปกติทัชชิ่งต่ำด้วยเล่นง่ายด้วย โอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับผม เป็นโป่งธรรมดา ถ้าใครอยากได้ภาคไฟฟ้าก็บวกเพิ่มอีกแค่ สามร้อย พอ ทางร้านติดตั้งให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับผม ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำแต่ค่าส่งส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้าน โอเค เรียบร้อยครับผม ฝากด้วยนะ ตัวนี้สวยมากเลย ขอบคุณมากครับ